สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่3สิงหาคมนะครับพบศิษยาภิบาล อยู่ในพระธรรม1ซามูเอลบทที่7ข้อ2จนกระทั่งถึงข้อที่17นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลังจาก อิสราเอลยังอยู่ภายใต้การปกครอง นะครับของฟิลิสเตีย พระคัมภีร์บอกเราในที่นี้ว่าถึง20ปีอยู่ในข้อที่2นะครับ ก็พวกเขาต้องทนทุกข์ ยากลำบากแสนสาหัสแล้วเขาก็ร้องคร่ำครวญถึงพระเจ้าอยู่ในข้อที่2นะครับ แล้วหลังจากนั้นเอง นะครับ พระเจ้าก็ใช้ซามูเอล นะครับในการที่จะพูดกับชนชาติอิสราเอลเพื่อ นำเขากลับมารื้อฟื้นชีวิตของอิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมเองตั้งหัวข้อว่า พระองค์จะทรงช่วยกู้ท่าน นะครับพระองค์ จะทรงช่วย กู้ท่านซึ่งเป็นคำพูด ของ ซามูเอล นะครับที่พูดกับชนชาติอิสราเอลถ้าเขา นะครับทำสิ่งที่ ซามูเอลแนะนำเขา คือกลับมาหาพระเจ้าละทิ้งพระต่างด้าว พระเจ้าจะทรงช่วยกู้นะครับ พวกอิสราเอลให้พ้นจาก ทำไมครับ จากศัตรูที่ข่มเหงเขา ดังนั้นวันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าพระองค์จะทรงช่วยกู้ท่าน เรามี อะไรครับที่เป็นศัตรูที่ ทำให้ชีวิตของเรารู้สึกลำบาก ทุกข์ใจ และถึงขนาด ร้องคร่ำครวญ นะครับด้วยความ ทำไมครับ ความรู้สึก ที่เจ็บปวดเหมือนอย่างอิสราเอล มีข้อคิด ที่นี้ให้กับพวกเรา2ประการด้วยกัน ข้อคิดประการที่1นะครับ ซามูเอลบอก อิสราเอลให้กลับใจ นะอยู่ในข้อที่3ข้อที่4เงื่อนไขเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เรา ได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าให้พ้นจากศัตรู ให้พ้นจากปัญหา ให้พ้นจากอุปสรรค และให้พ้นจากโรคภัยและอื่นๆที่ทำให้เราเองเจ็บป่วยเจ็บปวด ทุกข์ใจ นะครับ เราเองต้องกลับใจเพราะชนชาติอิสราเอล เขาตกอยู่ใต้อำนาจของศัตรูเพราะเขาเองได้กระทำบาป เขาละทิ้งพระเจ้า เพราะฉะนั้นการเงื่อนไขเดียวกันที่เราเอง จะ ทำไมครับรับการช่วยกู้ ให้พ้นความทุกข์ลำบากที่เป็นเสมือนศัตรู นะครับ นั่นก็คือการที่เราต้องทำไมครับ กลับใจ นะปรากฏอยู่ในข้อที่3ข้อที่4การกลับใจนั้น มีอะไรบ้าง นะครับ ในข้อที่3กับข้อที่4ในที่นี้เนี่ยบอกกับพวกเราว่า ถ้าท่านทั้งหลายกลับมาหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของท่าน จงทิ้งพระต่างด้าวและพระอัฏฐาโลดเสียจากท่ามกลางท่านทั้งหลาย และปักใจของท่านตรงต่อพระเจ้าและปฏิบัติแต่พระองค์เท่านั้น พระองค์จะทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากมือของ คนฟิลิสเตียและคนอิสราเอลก็ทิ้งพระบาอัลและพระอัฏฐาโลดและเขาทั้งหลายก็ปฏิบัติพระเจ้าเท่านั้น พี่น้องเราสังเกตดูได้ดีการกลับใจใหม่ ทั้งหมดมีที่นี้4สิ่งด้วยกัน ที่อิสราเอลทำ เพราะฉะนั้นเราเพียงแต่พูดว่าใจปากของเราพูดว่าเรากลับใจ แต่เราต้องแสดงออกเป็นการกระทำผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเราเองได้ คำว่ากลับใจไม่เพียงแต่พูดด้วยปาก นะแต่เราต้องมีการแสดงออกเป็นการกระทำใน1.1คือกลับมาหาพระเจ้า กลับมาหาพระเจ้าในที่นี้หมายความว่าเขาต้องกลับไป มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เขาต้องกลับมา เชื่อในพระเจ้า เขาต้องกลับมาติดสนิทกับพระเจ้าเขาต้องกลับมาอ่านพระคำของพระเจ้าเขาต้องกลับมาทำไมครับ รื้อฟื้นความสัมพันธ์ นะครับ ในเรื่องของการอธิษฐานและอ่านพระคัมภีร์ 1.2 ครับต้องทิ้งพระต่างด้าว ในที่นี้หมายความว่าอย่างไร ในสมัยนั้นนะครับอิสราเอล เขาไม่ใช่หมายถึงเขาไม่ นมัสการ พระยาเวห์แต่เขานมัสการพระยาเวห์ด้วยแล้วเขาก็มีการนมัสการหรือแอบ นมัสการพระ ของคน ที่เป็นคนต่างชาติที่อยู่ในบริเวณรายล้อมเขาพูดง่ายๆเขาไม่ได้อิสราเอล ไม่ได้มีพระเจ้าเพียงองค์เดียว ฉะนั้น พี่น้องสิ่งที่คิดน่าคิดให้กับพวกเราบางครั้ง นะครับในชีวิตของเรามีพระ เยโฮวา หรือพระยาเวห์เพียงองค์เดียวเท่านั้นเอง พระคัมภีร์พูดอย่างชัดเจนบอกว่าอย่ามีพระเจ้าอื่นต่อหน้าเรา เห็นไหมครับเราต้องกราบนมัสการ เชื่อในพระเจ้าพระยาเวห์เพียง องค์เดียวเท่านั้น ไม่ใช่เราไปทั้ง ทูลขออธิษฐานต่อพระเจ้าพระยาเวห์แล้วไปขอพระอื่นๆด้วยนะครับอันนั้น ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะนะไม่ พอพระทัยแน่นอน เพราะฉะนั้น ซามูเอลจึงบอกพวกเขาให้เขาต้องทิ้งพระอื่นๆที่เขาเก็บเอาไว้ นมัสการพร้อมกันกับพระเจ้าพระยาเวห์ด้วย 1.3 ปักใจ เราตรงต่อพระเจ้าหมายถึงให้ใจเราจดจ่ออยู่กับพระองค์เพียงพระเจ้าเท่านั้น นั่นก็คือยอมรับเชื่อในพระเจ้าพระยาเวห์เพียงองค์เดียว และประการที่ 1.4 ปฏิบัติพระองค์ พี่น้องการปฏิบัติ นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราทำให้ผมนึกภาพเวลาเราไปกราบไหว้ พระต่างๆเราก็ปฏิบัติพระเหล่านั้นเช่นอะไรครับเราเอาพวกผักผลไม้พวกหมูหมากาไก่หัวหมู ไปทำไมครับจุดธูปจุดเทียนนั่นก็คือเป็นการแสดงออกถึงการทำไมครับการนมัสการ นะการรับใช้การปฏิบัติพระเจ้าของเราไม่ต้องการให้เราทำอย่างนั้น แต่พระเจ้าให้เราปฏิบัติพระองค์ นะ ตามที่ความสามารถของประทานความรู้กำลังที่เราเองมี ในคริสตจักรของพระเจ้านะครับ ประการข้อคิดประการที่2ครับซามูเอลเรียกประชุมอิสราเอล เมื่อเราเองกลับใจแล้วละทิ้ง คลีนอัพตัวของพวกเราให้เรียบร้อยเราต้องกลับมาร่วมประชุมกัน การกลับมาร่วมประชุมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะการกลับมาร่วมประชุมกัน ทั้งในภาพรวมของคริสตจักรมีส่วนช่วยพวกเรา ในการที่เราจะ ทำไมครับ ร่วมมือกันในการที่จะต่อสู้กับศัตรูของพวกเราและปัญหาอุปสรรค สิ่งหนึ่งที่พวกอิสราเอลได้ทำในข้อที่5ข้อที่6เมื่อเขามาชุมกันนั้นก็คือ1เขามีการอธิษฐาน ใน 2.1 ใช่ไหมครับพวกประชาชนบอกกับซามูเอลว่าอย่าหยุดทำไมครับ ร้องอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับของเราเพราะฉะนั้นผู้รับใช้ นะครับมีส่วนปัจจัยที่สำคัญมากทีเดียว นะครับในการที่จะรวบรวมใช่ไหมครับชนชาติอิสราเอลเข้ามาด้วยกันเพื่อช่วยเขา นะครับและประการที่ 2.2 ก็คือพระวจนะของพระเจ้าการมาประชุมร่วมกัน นะครับของอิสราเอลเขาทำไม่เพียงแต่อธิษฐาน เขายังมี รับการ ข้อที่6บอกว่าซามูเอลก็วินิจฉัยคนอิสราเอลหมายถึงซามูเอลก็กล่าวพระวจนะของพระเจ้าใช้พระคำของพระเจ้าที่พระเจ้าตรัสผ่านเขา เพื่อที่จะทำไมครับเพื่อที่จะช่วย ให้เขาเนี่ยรู้ว่าเขาควรจะดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างไรอย่างถูกต้อง นะครับ นั่นเป็นภาพรวมที่เราเองได้เห็นในที่นี้พี่น้อง หลังจากนั้น เมื่อคนฟิลิสเตียยกกองทัพมา ปรากฏว่าซามูเอลก็อธิษฐานเผื่อ คนอิสราเอลเหล่านั้น นะครับแล้วพระเจ้าก็ใช้ฟ้าร้องใช้ธรรมชาตินะครับทำให้กองทัพฟิลิสเตียนั้นสับสนวุ่นวายโอลหม่านแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ อิสราเอลก็ออกไปทำไมครับรบและก็มีชัยชนะ พระเจ้าได้ทรง นะครับใช้วิธีการช่วยเหลือเราที่แปลกอัศจรรย์ นะครับด้วยวิธีการต่างๆพี่น้องสิ่งหนึ่งที่หนุนใจพวกเราในที่นี้ นะครับความบาป ทำให้เราเองต้องแพ้ศัตรูของเรา ความบาปนำความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นในชีวิตของเรา การที่เราจะรับการช่วยกู้อีกครั้งหนึ่งนั้นเราจำเป็นที่จะต้องกลับใจ กลับมาหาพระเจ้า กลับมาหาทำไมครับ ละทิ้งความบาป นะครับ แล้วกลับมาหาพระเจ้าและแสวงหาพระเจ้า ร่วมมากลับมาร่วมประชุมนมัสการหรือฟื้นการนมัสการ ไกลคริสตจักร อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่เราจะช่วยกันร่วมกันในการอธิษฐาน และพระวจนะของพระเจ้าภายใต้การนำของผู้รับใช้ของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนขอพระเจ้าได้โปรดอยู่กับพวกเราและ สอนพวกเราให้เราเข้าใจถ้อยคำคำสอนนี้ มากขึ้น